สวัสดีครับ ผมข้าวปั้นครับ
สวัสดีครับ ผมอาซี่ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยนายครับ
Welcome to ห้วยนาย School.
โรงเรียนบ้านห้วยนาย ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลนาทนง อำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน โดยเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง การเดินทางในบางฤดูกาลค่อนข้างลำบาก โดยห่างจากถนนใหญ่เข้าสู่โรงเรียน
สวัสดีครับ
หก กิโลเมตร โดยเป็นเขตบริการทางการศึกษา ให้กับหมู่บ้านห้วยนาย และหมู่บ้านสันประสัก มีจำนวนนักเรียน สามสิบ คน เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ข้าราชการครู สาม คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน
ขออนุญาตแนะนำอาคารครับ
ขออนุญาตแนะนำอาคารครับ
อาคารด้านบนมีห้องพักครูครับ และห้องพี่ป ห้า ป หก ครับ
ส่วนอาคารด้านบนนะครับ ก็จะมีห้องพระครูครับ แล้วก็ห้องพวกพี่ป ห้า ป หก ครับ ไว้สำหรับเรียนคณิตศาสตร์และอังกฤษครับ นี่คืออาคารไม้ครับ
คืออาคารไม้ครับ เป็นชั้นเรียนของป
เป็นชั้นเรียนของป หนึ่ง
หนึ่ง ถึงป
ปสี่ครับเรามาดูกันครับ
สี่ครับ นี่คือห้องของคุณครูขวัญพรครับ ใช้เรียนภาษาไทย ของป หนึ่ง ถึงป หก ครับ นี่ครับ
นี่ก็คือห้องของครูนันทกาครับ ไว้สอนสำหรับน้องป สอง ครับ สอนวิทยาศาสตร์ครับ นี่คือห้องของคุณครูเมลดาครับ
นี่คือห้องของคุณครูเมรดาครับ
ใช้สอนวิชา
ใช้สอนวิชา คณิตศาสตร์ศาสตร์ครับ
คณิตศาสตร์และ วิทยาศาสตร์ครับ นี่คือห้องของครูนลินนิภาครับ ใช้สำหรับสอนวิชาสังคมศึกษาและประวัติประวัติศาสตร์ครับ และเดินมาต่ออีกนิดก็จะพบกับห้องพระห้องพักครูครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไม่มีครูพักแล้วครับ เป็นห้องเก็บหนังสือของพวกผมแล้วครับ นี่คือโรงอาหารนะครับ ไว้สำหรับรับประทานข้าวเที่ยง และใช้ทำกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดครับ ขึ้นมาดูกันครับ นี่ครับจะมีโต๊ะแต่ละกลุ่มครับ ไว้สำหรับนั่งรับประทานอาหาร และจะมีถาดวางไว้ตรงนู้นครับ ไว้สำหรับหยิบตักอาหารครับ
ส่วนนี่คือห้องสมุดครับ
มาดูด้านในกันครับ นี่ครับ ด้านในก็จะมีสมุดเยอะแยะมากมายไปหมดครับ ให้สำหรับพี่ๆน้องๆเรามาอ่านครับ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูสายผู้สอนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิดาสารทอง ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยนายค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถึงแม้ตัวไม่อยู่ แต่ขอฝากถึงกระบวนการการบริหารจัดการภายในโรงเรียน ให้ท่านคณะกรรมการได้รับทราบถึงผลการปฏิบัติงานของการร่วมแรงร่วมใจของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะสำหรับการบริหารจัดการภายในโรงเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยนายแห่งนี้นะคะ ต้องนำเรียนท่านคณะกรรมการว่า มือเดียวไม่สำเร็จ ต้องมีการพัฒนา มีการประสานงานจากทุกแหล่งทุกฝ่ายเข้ามาพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยนายค่ะ ถึงจะลงตัวและประสบความสำเร็จค่ะ อย่างที่ดิฉันต้องนำเรียนว่า การรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยนายแห่งนี้ การจะเดินไปในเส้นทางที่จะมาพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนเพียงผู้เดียวนั้นไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ต้องขอบคุณคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เป็นทีมเวิร์คที่ดีที่มาช่วยกันพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนแห่งเล็กๆของเราบนยอดดอยแห่งนี้ให้ลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ค่ะสำหรับงานในตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการของโรงเรียนบ้านห้วยนายค่ะ ต้องนำเรียนว่าการที่เราได้รับมอบหมายจากสถานศึกษาให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง ครูรักษาการนั้นก็จะต้องมีการบริหารงานทั้งสี่ฝ่ายค่ะ งานทั้งสี่ฝ่ายนี้ก็จะมีทั้งงานวิชาการ งานด้านงบประมาณ งานด้านบุคคล และงานบริหารทั่วไปค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ ดิฉันต้องขอนำเรียนในงานด้านวิชาการก่อนค่ะ งานด้านวิชาการถือเป็นงานหลักของสถานศึกษาค่ะ ที่เป็นตัวที่จะชูโรงให้สถานศึกษาดำเนินการไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพค่ะ งานวิชาการถือเป็นงานที่ทางโรงเรียนจะต้องมีการบริหารจัดการแบบกระจายอำนาจ มีความคล่องตัวเป็นอิสระ มีจุดประสงค์ที่จะพัฒนาผู้เรียนในท้องถิ่นของเราให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งในการดำเนินงานของโรงเรียนเราแห่งนี้นะคะ ก็จะมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น งานวิจัย สื่อและแหล่งเรียนรู้ต่างๆค่ะ ที่จะนำมาพัฒนาต่อยอดให้กับผู้เรียนของเราค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ งานวิชาการของโรงเรียนของเรา ถึงแม้ว่าในปีนี้ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการพานักเรียนไปสู่การเรียนรู้งานศิลปหัตถกรรมในระดับชาติค่ะ แต่เราก็สามารถที่จะพาผู้เรียนให้ไปเปิดประสบการณ์โลกทัศน์กว้างของการเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ โรงเรียนบ้านห้วยนายได้รับรางวัล ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเหรียญทองการแข่งขันอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพค่ะ การแข่งขันรายการกลุ่มสาระคณิตศาสตร์เวทคณิต การแข่งขันกลุ่มสาระภาษาไทย การแต่งกลอน การเขียนเรียงความค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ ถึงแม้ว่าการไม่ได้เข้าไปสู่ชิงชัย แต่การเปิดโลกกว้าง โลกนอกห้องเรียนให้กับผู้เรียนที่วิชาการอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรายอมพร้อมที่จะพัฒนาการเรียนรู้ของลูกๆหลานๆของเราให้ก้าวทันตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะค่ะ สำหรับงานงบประมาณนะคะ งานงบประมาณของโรงเรียนบ้านห้วยนายค่ะ เรามุ่งเน้นการบริหารจัดการที่มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ค่ะ การบริหารจัดการงบประมาณของโรงเรียนบ้านห้วยนาย โรงเรียนขนาดเล็กแห่งนี้ ถึงแม้ว่างบประมาณการสนับสนุนอาจจะไม่มากสำหรับหน่วยงานทางราชการ แต่อย่างที่บอกค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยนาย เราได้สนับสนุน แรงสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา พี่น้องโรงเรียนบ้านห้วยนาย พี่น้องชุมชนต่างๆ ศิษย์เก่าต่างๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ช่วยแชร์ ที่ทำให้โรงเรียนแห่งนี้ยืนหยัดได้ค่ะ ดังที่ผ่านมานะคะ เมื่อต้นปีค่ะ ทางโรงเรียนบ้านห้วยนายของเรา ก็ได้รับการสนับสนุนจากศิษย์เก่าสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยนายแห่งนี้ ผู้เกี่ยวข้องต่างๆ ระดมทุนจัดหางบประมาณมาส่งเสริม การบริหารจัดการภายในโรงเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยนายแห่งนี้ค่ะ เพื่อนำรายได้แห่งนี้มาต่อยอดในการพัฒนาการจัดการศึกษา การบริหารจัดการภายในโรงเรียน นอกจากนี้ก็นำงบประมาณส่วนนี้มาจ้างบุคลากรทางการศึกษาให้เกิดการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยนายค่ะ ซึ่งอย่างที่นำเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านห้วยนายแห่งนี้ เรามีข้าราชการครู มีบุคลากรทางการศึกษาที่ไม่เพียงพอครบชั้นเรียน แต่การที่เรามีการบริหารจัดการศึกษา มีทีมเวิร์กที่ดี มีแรงสนับสนุนที่ดี ก็จะทำให้การบริหารจัดการทุกๆอย่างลงตัวสมบูรณ์แบบค่ะ นอกจากนี้นะคะ งานงบประมาณของเรา เราได้รับสนับสนุนและได้รับมอบหมายงานจากทางหน่วยงานของเรานะคะ เราก็มีการจัดทำแผนงบประมาณ มีการจัดทำบัญชีที่สามารถตรวจสอบได้โปร่งใสคล่องตัวค่ะ ค่ะสำหรับงานบริหารงานด้านบุคคลค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยนายมีจุดประสงค์มุ่งเน้นส่งเสริมเพื่อบริหารงานตอบสนองงานต่างๆของโรงเรียนบ้านห้วยนายค่ะ ดังที่บอกค่ะว่าการบริหารงานภายในโรงเรียน การที่เราได้ทีมเวิร์กทีมบุคลากรที่ดี ก็จะทำให้โรงเรียนของเราก้าวเดินต่อไปได้อย่างลงตัวและมีประสิทธิภาพค่ะ หลักการของในการบริหารทีมงานนี้นะคะ ดิฉันขอใช้ทีมหลักการว่า collaboration ค่ะ คือการร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมทีม เข้าใจ ส่งเสริม และผลักดันให้บุคลากรภายในสถานศึกษาได้เติมเต็ม เสริมความรู้ เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของโดยตรงของเรา หรือหน่วยงานโดยจากภายนอกนะคะ รับองค์ความรู้ต่างๆแล้วนำมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะมีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคุณครูภายในโรงเรียนค่ะ ร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมพัฒนาค่ะ ทีมเล็กๆของเราแห่งนี้ก็จะจับมือกันเดินไป เพื่อพัฒนาโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ให้ก้าวเดินต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ ค่ะสำหรับงานบริหารทั่วไปของโรงเรียนบ้านห้วยนายนะคะ อย่างที่นำเรียนค่ะ การบริหารงานทั่วไปเป็นการดำเนินงานภายในองค์กรให้อย่างเป็นระบบค่ะ ซึ่งจะต้อง ประสานงานมีการบริหารจัดการงานให้ลงตัวและอย่างมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับการบริหารทั่วไปของโรงเรียนบ้านห้วยนายแห่งนี้นะคะ เราก็จะมีการบริหารทั่วไปที่ดึง บุคลากรภายนอก ดึงคณะกรรมการสถานศึกษา ดึงภาคีเครือข่ายเข้ามาช่วยการจัดการบริหารภายในโรงเรียนให้เกิดประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล มีการทำงานแบบโปร่งใสตรวจสอบได้ ซึ่งการบริหารภายในงาน ของโรงเรียนบ้านห้วยนายแห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ ด้าน ปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนต่างๆแห่งนี้นะคะ เราก็มีการใช้งบประมาณที่เกิดจากการสนับสนุนของศิษย์เก่าสถานศึกษาจากหน่วยงานภายนอกเข้ามาบริหารจัดการค่ะ ซึ่ง โรงเรียนเล็กๆแห่งนี้อาจจะไม่มีการพัฒนาที่ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มาก แต่เราก็จะมีการพัฒนาที่ค่อยเป็นค่อยไปให้เกิดรูปแบบที่ พัฒนาก่อเกิดประโยชน์ให้กับผู้เรียนในภายหลังค่ะ ในงานบริหารทั่วไปของโรงเรียนบ้านห้วยนายแห่งนี้นะคะ เราพยายามที่จะ ให้ เกิดการเสริมสนับสนุนกับงานอีกสามด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการ งานด้านงบประมาณ และงานบุคลากรค่ะ ซึ่งงานบริหารทั่วไปแห่งนี้ ก็จะเป็นการดึง องค์กรหลายๆองค์กรจากที่ เราอาจจะไม่ได้มีความชำนาญงานในด้านต่างๆมาเข้ามาคอยชี้แนะ คอยชี้นำให้เกิดงานที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ
ครับ
One, two, three.
It is a goat. It is a rat.
จ๊ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านห้วยนายครับ
ดอกเราหลากสี
มีสีเหลืองครับ สีน้ำเงินครับ แล้วก็สีส้ม ทางนี้ก็จะมีสี แดง สีม่วงครับ และด้านหลังของเรานี่ก็คือสีธรรมชาติครับ
จัดจำหน่ายสามารถมาอุดหนุนได้นะครับ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณที่มาเยือนโรงเรียนบ้านห้วยนายครับ